มีงานเลยอะ
ไปเดินซื้อขวดกับเตี๋ยมึงแล้วกันไอ้เท่
ได้ เดี๋ยวเตี่ยต้องแบ่งกำไรให้มึงอีก ข่าวดีเว้ยเพื่อนผม ข่าวดีในรอบอาทิตย์นี้เลยอะ
แม่มึงถูกหวยเหรอ
หวยออกวันมะรืน ได้งานใหม่มา เฮ้ย โอ้โหชัยยะ อาทิตย์หน้านะพวกทำตัวให้ว่างรอไว้เลย โอ้โห ไอ้ทำว่างๆเนี่ยง่ายแหละ
งานอะไรวะไอ้เท่
รับจ้างเป็นเด็กฮะเด็กเทคนิค
แล้วมึง กูว่าแจ้งตำรวจแล้วขอค่าชี้เบาะแสดีกว่ามั้ง
โอ้โหทำอย่างนั้นมันจะได้สักกี่ตังค์วะฮะเข้าร่วมไปเลยได้เงินเยอะกว่า เราอยู่ข้างเด็กข้างคน พอจริงนะเราก็แค่วิ่ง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 ไปกับพวกมันนะ พอมันเริ่มตีกันเราก็แวบหนีแล้วก็ไปรับเงินแค่เนี้ย จบละเคเปล่า เอาดิ
ไม่ดีว่ะกูเอาด้วยต่อไว้หลัง ค่าจ้างถึงสามแสนด้วย
อุ้ยไอ้บ้านั่นมันรับจ้างฆ่าคนแล้ว
ฮะ งั้นพวกมึงเอาเถอะไม่เอาด้วยอ่ะ
เอาเฮ้ย ไอ้หลังนี่ถ้ากูกลัวเจ็บตัวนะ ว่ารับมึงมารับจ้างนี่เขามาทวง